สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีหลายมิติมาก
ใช่ครับ คือเป็นเรื่องคำกล่าวหาที่ร้ายแรงสุดๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า แต่ว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดในวันนั้น
อืม แต่มันมีรากมาจากอดีตชาติที่แบบว่าเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาแกะรอยกันวันนี้ ก็มาจากการถอดเทปเรื่องเล่าพระสูตรมหาปทุมชาดกครับ
เป้าหมายของเราก็คือจะมาดูความเชื่อมโยงของสองเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ ระหว่างการใส่ร้ายโดยนางจิญจมาณวิกา กับเรื่องของเจ้าชายปทุมในอดีต
ใช่เลย เพื่อจะดูว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ความเคยชินแห่งกรรม
คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า เรื่องนี้ไม่ได้สอนแค่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบตรงๆ
อืม
แต่มันกำลังจะบอกเราว่า พฤติกรรม โดยเฉพาะพฤติกรรมที่มาจากอารมณ์แรงๆเนี่ย มันเหมือนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราเขียนขึ้นเอง
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ เลย เรื่องของนางจิญจมาณวิกา
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือ พอพระพุทธเจ้าเริ่มมีชื่อเสียงมากๆทำให้ลัทธิอื่น ๆ ที่เคยได้รับความนิยมเนี่ยเอ่อเริ่มเสียผลประโยชน์
คนก็หันมานับถือพระพุทธศาสนากันเยอะขึ้น
ใช่ครับ พวกเขาก็เลยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหิ่งห้อยที่กำลังจะดับแสงเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกลยุทธ์ที่คลาสสิกมากเลยนะคะ เวลาที่เราสู้ด้วยคุณภาพของตัวเองไม่ได้
ก็เปลี่ยนไปโจมตีคู่แข่งแทน
ใช่ค่ะ โจมตีที่ความน่าเชื่อถือ แต่เคสนี้คือยกระดับไปสู่การสร้างเรื่องเท็จที่ร้ายแรงมาก แล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากด้วยในการสร้างเรื่อง
สูงมากจริง ๆ ครับ เพราะแผนของพวกเขาก็คือ ส่งผู้หญิงคนหนึ่งไป
ก็คือนางจิญจมานวิกา
ครับ ทั้งสวยทั้งฉลาด มาทำภารกิจทำลายชื่อเสียงพระพุทธเจ้า แต่เธอไม่ได้เดินดุ่มๆเข้าไปกล่าวหานะครับ
อ๋อไม่ได้ทำทันที
ไม่ครับ เธอค่อยๆ สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเวลาหลายเดือนเลย เริ่มจากแค่แกล้งทำเป็นเดินเข้าไปในวัดตอนเย็นๆ ที่คนกำลังกลับ
อืม อืม
แล้วก็เดินสวนออกมาตอนเช้าที่คนกำลังจะมาวัด
โอ้โห นี่เป็นการวางรากฐานทางจิตวิทยาที่แยบยลมากเลยนะคะ คือสร้างข้อสงสัยในใจของคนให้มันค่อยๆ โตขึ้นมาก่อน
ใช่ ให้คนคิดกันไปเอง
พอมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยแล้วเนี่ย การจะใส่เรื่องอะไรลงไปทีหลังมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เธอไม่ได้ให้ข้อมูล แต่ปล่อยให้จินตนาการของผู้คนทำงานกันไปเอง ซึ่งแบบว่าอันตรายกว่าการโกหกตรงๆเสียอีก
หลังจากสร้างความคลุมเครืออยู่พักใหญ่ เธอก็เริ่ม step ต่อไปครับ คือสร้างหลักฐานทางกายภาพ
ก็คือการแกล้งท้อง
ใช่เลยครับ แกล้งทำเป็นตั้งครรภ์เริ่มจากเอาผ้ามามัดหน้าท้อง แล้วสุดท้ายก็ใช้ท่อนไม้กลมๆมาผูกไว้ให้ดูเหมือนท้องแก่จริง
คือความน่ากลัวของแผนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่คำโกหกสุดท้ายนะคะ แต่มันอยู่ที่การลงทุน ลงแรงสร้างเรื่องเป็นเวลา หลายเดือน
นั่นนะสิครับ
มันแสดงให้เห็นถึงความพยาบาทที่วางแผนมาเป็นอย่างดีจริง
และการลงทุนทั้งหมดนี้ก็เพื่อฉากไคลแม็กซ์ฉากเดียวเลย คือการเลือกจังหวะและสถานที่เปิดโปง
ๆ ค่ะ เธอเลือกบุกเข้าไปกลางธรรมสภาเลย
ใช่ครับ ตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมต่อหน้าคนหมู่มาก มีทั้งพระราชา เศรษฐี ประชาชน คือให้เกิดแรงกระแทกทางสังคมที่รุนแรงที่สุด
นี่ไม่ใช่แค่การโกหกแล้วนะคะ แต่มันคือการแสดงละครเวทีฉากใหญ่ ที่วางแผนมาเพื่อทำลายล้างกันเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ เธอเดินเข้าไปแล้วก็ชี้หน้าพระพุทธเจ้า ประกาศก้องเลยว่า แสดงธรรมน่ะไพเราะดี แต่ทำไมไม่คิดจะดูแลลูกเมียบ้างเลย
โอ้โห
กล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของเด็กในท้องเธอ ทำเอาคนทั้งสภานิ่งอึ้งกันไปหมดเลยครับ
แล้วปฏิกิริยาของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงคะ
ท่านเรียบง่ายมากครับ ท่านทรงนิ่ง แล้วตรัสแค่ว่า ดูก่อนน้องหญิง ความจริงในเรื่องนี้มีแต่เรากับเธอเท่านั้นที่รู้
เป็นคำตอบที่ทรงพลังมากในทางจิตวิทยาเลยนะคะ คือไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ยอมรับ แต่เป็นการโยนภาระของการพิสูจน์ความจริงกลับไปที่ตัวผู้กล่าวหาโดยตรง
เหมือนท้าทายกลับไปว่า คุณรู้อยู่แก่ใจว่าความจริงคืออะไร
ใช่ค่ะ ซึ่งทำให้สถานการณ์ทั้งหมดมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย
และจุดเปลี่ยนของเรื่องก็มาถึงแบบเหนือความคาดหมายเลยครับ ตามเรื่องเล่าคืออยู่ๆก็มีหนูโผล่มา
หนู
ครับ ซึ่งจริงๆ คือเทวดาแปลงกายมา แล้วก็วิ่งไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ไว้จนขาด
อ๋อ
ท่อนไม้กลมๆที่เธอใช้ทำเป็นท้องปลอมก็ร่วงลงมากระแทกเท้าเธอ ความจริงทั้งหมดก็เลยเปิดเผยต่อหน้าทุกคนในวินาทีนั้นเลย
เมื่อละครฉากใหญ่พังทลายลง ผลที่ตามมาก็รุนแรงและรวดเร็วมาก
มากครับ ผู้คนโกรธแค้นขับไล่เธอออกจากวัด
แล้วทันทีที่เธอวิ่งพ้นประตูวัดไป แผ่นดินก็แยกออก แล้วสูบร่างเธอลงนรกทันที ซึ่งการลงทัณฑ์ที่รุนแรงและฉับพลันขนาดนี้ มันบอกเป็นนัยยะว่าบาปกรรมครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสจริงๆ
อืม
แล้วมันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่เรื่องราวที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ค่ะ
ครับ เรื่องดูเหมือนจะจบลงตรงนั้น คนทำผิดได้รับผลกรรมทันที แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ปฏิกิริยาของพระพุทธเจ้าครับ
ท่านตรัสว่าอะไรคะ
ท่านกลับตรัสกับภิกษุว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดกับท่านเป็นครั้งแรก แต่มันเป็นเหมือนหนังฉายซ้ำจากอดีตชาติ
เออ
แล้วท่านก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไกลโพ้น ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือ มหาปทุมชาดกครับ
นี่คือจุดเชื่อมที่สำคัญเลยนะคะ จากเหตุการณ์ปัจจุบันไปสู่การวิเคราะห์ เอ่อ เรียกว่า source code ของพฤติกรรมในอดีต เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมโปรแกรมนี้ถึงยังรันอยู่
ใช่ครับ ในอดีตชาติอันไกลโพ้น พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเจ้าชายรูปงามนามว่า มหาปทุมกุมาร
ค่ะ
เป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี แต่โชคร้ายที่แม่ของท่านสิ้นพระชนม์ไปแต่อย่างเด็ก พระบิดาก็เลยมีพระมเหสีองค์ใหม่
ซึ่งก็ถ้าให้เดาก็คงจะเป็น
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ พระมเหสีองค์ใหม่ในชาตินั้น ก็คือนางจิญจมาณวิกาในชาติปัจจุบัน
โอ้โห
ส่วนพระเจ้าพรหมทัตก็คือพระเทวทัตคู่ปรับตลอดกาลของพระพุทธเจ้านั่นเอง
กลับมาเจอกันครบทีมเลยนะคะเนี่ยในฉากที่ต่างออกไปแต่บทบาทและพฤติกรรมพื้นฐานยังคงเดิม
เดิมเป๊ะๆเลยครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนที่พระราชาต้องไปรบที่ชายแดน แล้วก็ฝากให้เจ้าชายประทุมดูแลวังและพระมารดาเลี้ยงแทน
ค่ะ
ปรากฏว่าพระมารดาเลี้ยงพอได้เห็นรูปโฉมของเจ้าชายใกล้ๆ ก็เกิดความหลงไหลอย่างรุนแรง จนควบคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วก็พยายามยั่วยวนเจ้าชายครับ
และนี่คือจุดกำเนิดของโศกนาฏกรรมเลย คือความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้
อืม
เมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนอง มันก็จะพลิกกลับไปเป็นอีกขั้วหนึ่งทันที
ถูกต้องเลยครับ เพราะเจ้าชายปทุมซึ่งยึดมั่นในศีลธรรมก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่น บอกว่าพระนางเป็นเหมือนแม่ เป็นภรรยาของพ่อ ทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
พอถูกปฏิเสธซ้ำๆ ความหลงไหลของพระนางก็แปรเปลี่ยนเป็นความแค้น แล้วก็กลัวว่าเจ้าชายจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพระบิดา
เห็นไหมคะว่าโปรแกรมมันเริ่มรันแล้ว รูปแบบพฤติกรรมที่ซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆเลย
ใช่เลย
เมื่อความต้องการถูกปฏิเสธ ก็กลัวว่าจะถูกเปิดโพง จึงต้องชิงลงมือกล่าวหาก่อน เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของอีกฝ่าย มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่บิดเบี้ยว แล้ววิธีการที่เธอใช้ก็ยังเหมือนเดิมอีกด้วย
เหมือนเดิมจริงๆครับ คือการสร้างหลักฐานทางกายภาพขึ้นมาเอง
แต่คราวนี้ไม่ใช่การทำท้องปลอม
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการทำร้ายตัวเอง ใช้เล็บข่วนเนื้อตัวให้เป็นรอย แล้วก็แกล้งป่วย ไม่ยอมกินข้าวกินปลา เพื่อรอให้พระราชากลับมาเห็นสภาพนี้
การปรุงแต่งเรื่องราวด้วยการทำร้ายตัวเองให้ดูสมจริง มันคือลายเซ็นหรือ เอ็ม โอ ของตัวละครนี้เลยนะคะ
เป็นเอกลักษณ์เลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะในชาติอดีตหรือปัจจุบัน นี่ไม่ใช่แค่การโกหก แต่เป็นการใช้ร่างกายตัวเองเป็นเครื่องมือในการสร้างเรื่องเท็จ ซึ่งมันสะท้อนถึงความเคยชินที่ฝังรากลึกข้ามภพข้ามชาติจริง
พอพระราชาเสด็จกลับมา เห็นสภาพพระมเหสีก็ตกใจ ถามว่าใครทำร้าย เธอก็ใส่ร้ายทันทีเลยครับ
ๆ ว่าเป็นฝีมือเจ้าชายปทุม
ใช่ครับ บอกว่าเจ้าชายพยายามจะล่วงเกิน แต่พอเธอไม่ยอมก็เลยถูกทำร้าย พอพระราชาได้ฟังเท่านั้นแหละครับ โกรธจัดเหมือนไฟไหม้ป่า
โดยที่ไม่มีการไต่สวนอะไรเลย
ไม่มีการไต่สวน ไม่มีการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น สั่งทหารไปจับเจ้าชายมาประหารชีวิตทันที
ตรงนี้เราจะเห็นการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างอารมณ์กับเหตุผลเลยค่ะ
ครับ
ในขณะที่พระราชาตัดสินใจด้วยความโกรธและความหลงที่มืดบอด คนรอบข้างทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนางสนมหรือเหล่าอำมาตย์ต่างก็พยายามใช้เหตุผลทัดทาน
เพราะไม่มีใครเชื่อว่าเจ้าชายจะทำเรื่องแบบนั้นได้
ใช่ค่ะ แต่ก็ไร้ผล
ไร้ผลจริงๆครับ ยิ่งมีคนค้าน พระราชายิ่งโกรธ เหล่าอำมาตย์ผู้ใหญ่จึงกับต้องกล่าวคาถาเจ็ดบทเพื่อเตือนสติ
ซึ่งคาถาเจ็ดบทนั้นคือแก่นความรู้ของเรื่องนี้เลยนะคะ
ครับ
มันพูดถึงหลักการที่ผู้นำทุกคนควรมี
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนลงโทษ ต้องรู้จักสมดุลระหว่างความเข้มแข็งกับความอ่อนโยน เพราะอ่อนไปก็ถูกดูหมิ่น แข็งไปก็มีภัยเวร
อืม
และหัวใจที่สำคัญที่สุดคือ ผู้นำต้องไม่ตัดสินใจด้วยความลำเอียงหรือที่เรียกว่าอคติค่ะ
แต่คำตอบของพระราชานี่คือสุดๆของความไร้เหตุผลเลยนะครับ ท่านบอกว่าในเมื่อทุกคนเข้าข้างโอรส แต่มีเพียงมเหสีคนเดียวที่อยู่ข้างเรา เราจะเชื่อคำของมเหสี
โอ้โห
แล้วก็สั่งให้เอาตัวเจ้าชายไปโยนทิ้งที่เหวโจร นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของคำว่าอันธพาลในความหมายดั้งเดิมเลย คือผู้ที่มืดบอดเพราะกิเลส
การกระทำของพระราชา สะท้อนหลักอคติสี่หรือความลำเอียงสี่อย่างได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะข้อที่เรียกว่า ฉันทาคติ
คือความลำเอียงเพราะรัก
ใช่ค่ะ ความลำเอียงเพราะรักใคร่ ความรักและความหลงไหลที่พระราชามีต่อมเหสีองค์ใหม่ มันทำหน้าที่เหมือนฟิลเตอร์ที่ปิดกั้นข้อมูลอื่นๆทั้งหมดทำให้พระองค์หูหนวกตาบอดต่อเหตุผลและหลักฐานแวดล้อมเลย
ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องในนิทานนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นนกลไกทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เราได้ตลอดเวลา เมื่อเราปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล
แต่เจ้าชายก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับ
ค่ะ
ในขณะที่ถูกโยนลงเหว ท่านไม่ได้มีความโกรธแค้น แต่กลับแผ่เมตตาให้กับทุกคน ด้วยอานุภาพของเมตตานี้เองทำให้เทวดามาช่วยรับร่างของท่านไว้ แล้วพาไปส่งที่เมืองพญานาค
นี่คือพลังของอีกขั้วหนึ่งเลยนะคะ ถ้าความพยาบาทและความหลงเป็นโปรแกรมที่ทำลายล้าง เมตตาก็คือโปรแกรมที่ปกป้องคุ้มครอง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการบำเพ็ญคุณธรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุปนิสัยของพระโพธิสัตว์ไปแล้ว
เจ้าชายใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองพญานาคหนึ่งปี ก่อนจะลาออกมาบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรในป่า
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนไปพบเข้า แล้วข่าวก็ไปถึงหูพระราชา ซึ่งตอนนั้นก็คงจะสำนึกผิดแล้ว
พอรู้ว่าลูกชายยังไม่ตายก็ดีใจมาก
ใช่ครับ รีบเดินทางไปเพื่อขอขมา และชวนให้กลับไปครองราชย์
ซึ่งนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของเรื่องเลยนะคะ จากโศกนาฏกรรมมันกำลังจะกลายเป็นบทเรียนแห่งการให้อภัย และการตัดสินใจครั้งสำคัญของเจ้าชาย
และการตัดสินใจของท่านก็นำมาสู่คำสอนที่ผมว่าทรงพลังที่สุดในเรื่องนี้เลยครับ
คำสอนเรื่องอะไรคะ
เจ้าชายปทุมในร่างของฤาษีได้ปฏิเสธคำเชิญนั้น และท่านก็ใช้อุปมาเรื่องเบ็ดตกปลา
อุปมาเรื่องเบ็ดน่าสนใจค่ะ
ท่านพูดประมาณว่า การที่คนเรากลืนเบ็ดเข้าไป แล้วสามารถปลดเบ็ดที่เปื้อนเลือดนั้นออกมาได้ มันมีความสุขแค่ไหน อาตมาภาพก็มองเห็นตัวเองเป็นแบบนั้น
โอ้โห เป็นอุปมาที่คมคายและเห็นภาพมากค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสำเร็จไปโดยสิ้นเชิง
พระราชาก็ยังไม่เข้าใจครับก็ถามว่าอะไรคือเบ็ดอะไรคือเหยื่อเปื้อนเลือด
ค่ะ
พระฤาษีเลยอธิบายให้ฟังว่ากามคุณหรือความสุขทางโลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันก็เหมือนตัวเบ็ด
อืม
ส่วนทรัพย์สมบัติราชสมบัติทั้งหลายมันก็เหมือนเหยื่อที่เปื้อนเลือด
ค่ะ
ที่ล่อให้เราไปติดเบ็ดนั้น
โอ้โห
และการสละละวางการออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ก็คือการปลดเบ็ดออกจากปาก
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น นี่คือการปฏิวัติทางความคิดเลยนะคะ
ครับ
แทนที่เราจะมองว่าราชสมบัติอำนาจความมั่งคั่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ต้องไขว่คว้า อุปมานี้กลับชี้ให้เห็นอีกด้านว่ามันอาจเป็นกับดักก็ได้
ใช่เลยครับ
การได้ลิ้มรสเหยื่ออาจจะมีความสุขชั่วขณะ แต่เมื่อเบ็ดเกี่ยวติดในคอแล้ว การจะดึงมันออกนั้นเจ็บปวดแสนสาหัส มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเลยนะคะว่า ในชีวิตเรามีเบ็ดอะไรแบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่า
สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเหยื่ออันหอมหวาน แต่จริงๆ แล้วมันกำลังเกี่ยวเราไว้กับความทุกข์โดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
สุดท้ายพระราชาก็ทรงเข้าใจครับ แล้วก็ได้ขอขมาพระโอรส เจ้าชายก็ได้ให้โอวาทให้พระบิดากลับไปปกครองบ้านเมืองโดยธรรม และละเว้นจากอคติ
ค่ะ
พอกลับถึงเมืองปุ๊บพระราชาก็สั่งให้จับพระมเหสีไปโยนลงเหวที่เดียวกับที่เคยทำกับเจ้าชาย เป็นอันว่าใครทำอะไรไว้ ก็ได้รับผลอย่างนั้นไป
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนของกฎแห่งกรรมที่ไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเหตุและผลของการกระทำโดยตรง
ครับ
พระราชาที่เคยตัดสินใจด้วยอคติ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญา ส่วนพระมเหสีที่ใช้การกล่าวหาเป็นอาวุธ สุดท้ายก็ถูกผลของการกระทำนั้นทำลายตัวเอง
และในตอนท้ายเรื่องพระพุทธเจ้าก็ได้เฉลยภาพทั้งหมดครับว่า พระราชาผู้มืดบอดก็คือพระเทวทัต
อืม
พระมเหสีใจร้ายก็คือนางจิญจมาณวิกา
แล้วเจ้าชายปทุม
และเจ้าชายปทุมผู้ยึดมั่นในคุณธรรมก็คือพระองค์เอง รูปแบบพฤติกรรมที่เกิดจากความหลง ความโกรธ การใส่ร้าย มันได้ส่งผลตามมาข้ามภพข้ามชาติอย่างที่เราเห็น
แก่นของเรื่องราวทั้งหมดจึงชี้ให้เห็นว่าการกระทำของเราไม่ว่าจะดีหรือชั่ว มันไม่ได้จบลงแค่ในครั้งนั้นๆ แต่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าอุปนิสัย
ความเคยชิน
ใช่ค่ะ ความเคยชินอันทรงพลังที่จะติดตามเราไป เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะชนะอธรรม แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ที่ไม่ได้รับการควบคุม อย่างความหลงไหล ความโกรธ
หรือในทางกลับกันคือคุณธรรม
ถูกต้องค่ะ อย่างความอดทนและเมตตา สามารถกำหนดชะตาชีวิตและรูปแบบพฤติกรรมของเราในระยะยาวได้อย่างไร เราทุกคนกำลังเขียนโปรแกรมของตัวเองอยู่ทุกขณะจิตเลยค่ะ
มีจุดหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่กล่าวไว้น่าคิดมากครับ คือถึงแม้จะถูกปฏิเสธด้วยอุปมาเรื่องเบ็ดไปแล้ว แต่พระราชาก็ยังไม่ยอมแพ้
อ๋อ ยังชวนต่อ
ยังคงพยายามชวนให้เจ้าชายกลับไปครองเมืองอยู่ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการชวนให้กลับไปกินเบ็ดอีกครั้ง ทั้งๆที่เพิ่งจะปลดออกมาได้
ประเด็นนั้นนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับเราทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ในชีวิตของเราเอง เมื่อเราหลุดพ้นจากเบ็ดสักอย่างได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือความอยากที่เป็นอันตราย มีบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราหรือคนอื่นพยายามชักจูงให้เรากลับไปติดกับดักนั้นอีกครั้ง เพียงเพราะว่าเหยื่อของมันยังดูหอมหวานอยู่
และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะปฏิเสธเบ็ดคันนั้นได้อย่างเด็ดขาด